ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมว่าจะมาเล่น map Dead Rails EP 2 นะครับ เนื่องจาก EP ที่แล้วนะ ผมตายนะครับ ยังไม่ถึง 10,000 เมตรเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ผมมาเล่นพร้อมกับเพื่อนประมาณ 3-4 คนนะครับก็มีน้องสาวผมด้วยนะ
โอ้
แล้วก็ ไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่า ไปครับทุกคน
เงียบก่อน ไปดูพี่ปาเต้เงียบ
ตอนนี้เรากำลังรอนะครับ ใครอยาก add ชื่อมา add มาได้เลยนะ เดี๋ยวแต่ถ้าเกิดใครอยากออกคลิปก็ add ชื่อมานะครับ เพราะว่า เพื่อนผมมีไม่เยอะเนาะ เดี๋ยว แล้วก็อย่าลืมส่งชื่อมานะ ถ้าเกิดใครไม่ส่งชื่อมา ผมไม่รู้ด้วยนะ ผมไม่รับนะครับ ส่งชื่อมาด้วยนะ ถ้าเกิดจะ add เพื่อนนะครับทุกคน
พี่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 
ก็ ผมพยายามจะทำคลิปหลายๆคลิปนะครับ
ตอนนี้ก็คือ
ผมเลือกเป็นอาชีพคาวบอยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คือ
หนูเป็นคนขุดแร่
ว่าจะเล่นเพื่อน3คนตอนแรกจะมีน้องเพื่อนผมมาด้วยแหละไอคลิปที่ช่วยทำผลพาตื่นอะแต่ว่าเขาไม่มาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเนาะก็นะครับ
หนูเป็นคนขุดแร่
ขอดูหน่อยสิรถไฟ
รถไฟอันที่สาม
ว้าว เหมือนมันจะเยอะมากเหมือนจะเหล็ก แพ้แล้วนะครับ
งั้นหนูขอเป็นคนสร้างนะคะทุกคน
แล้วไป ฮัลโหลน้องยูจะมาเล่นด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวโตออกก่อน น้องยูจะมาเล่นด้วยไหม โอเคถ้างั้นกูไม่เล่นแรงแล้วปิดคลิปครับบ๊ายบาย <laughs> หยอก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 
ไม่ นะ มา
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรา
สวัสดีค่ะทุกคน หนูเป็นคนขุดแร่
เล่นแบบเต็มระบบเลยนะ ก็
หนูจะ
คลิปนี้อาจจะมียาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปช็อตให้มันสั้นลงสักนิดนึงนะเอา
หนูเป็นคนขุดแร่ เอ้ยขอทองนะคะ
นี่คาวบอยนะครับของผมนะ
ขอทอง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 
นี่ครับ อุ้ย
พี่ปาโต้บ้างดิ พี่โฟโต้ได้หลายรอบแล้วหนูได้หลายรอบแล้ว
ตอนนี้ก็คือเราสามารถ
เออ เออ เออโอเค
ดับ
ใช่ค่ะทุกคน
เอ้ยเอาซื้อกล่องเหล็กมาดิ เงินเท่าไหร่มึงเงินเท่าไหร่ โอ้โหมานี่
70
อย่า10เดี๋ยวพี่ปรับให้10 บาท มา ใช่ ได้ มาเร็ว กูตอบให้น้องกูเด้อ ต่อไปหยิบ ต่อหยิบเอา
ขอสองอันนะขอสองอัน
เดี๋ยวพี่เตอร์เอาเก็บไว้อันนึง
โอเคโอเค
อ้าว ซื้อ กะ อัปเดตใหม่ครั้งนี้ เราสามารถ drop เงินให้เพื่อนได้นะครับ
อันนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอากล่องเหล็กไป จัดการนะครับ
งั้นหนูขอไปเอาถ่านก่อนนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวผม
ถ่านก่อน
เปิดตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ
เอ้ย ทุกคน ว้าว ว้าว เอากระดาษมาเอากระดาษมาเอากระดาษมา เราจะเอาป้องกัน น้องเงียบๆหน่อยได้ยินปะเนี่ย หูพี่จะแตกแล้ว โอเค
อันนี้เดี๋ยวเรา จะทำการนะครับ จัดการตัดแต่งรถไฟครับให้มันแข็งแกร่งนะฮะทนทานนะครับทนไม้ทนมือนะ เร็วๆเร็วๆไม่มันไม่สามารถป้องกันกระสุนได้แล้ว
ได้
ป้องกันไม่ได้
นี่นะดูนะดูนะ
แล้วแต่
ดูนะ
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่ก่อนซื้อไอ้บัณฑิตก่อน
พีเตอร์ กู
เดี๋ยวตัวไปซื้อบัณฑิตกันดีกว่า
ไปซื้อมันเด็กเกียน
เดี๋ยว
กูจะบ้า โทรศัพท์หนู0 บาท
ไปลูกพ่อลุยกันลูกพ่อ
คุยกันดังๆ
น้องเป็นอะไร
พอดีหนูพูดดังไปหน่อย
ถ้าเกิดน้องไม่ชอบก็น้องก็ไปนั่งตรงอื่นเลยก็ได้ถ้าเกิดน้องไม่ชอบอ่ะ
รู้อยู่ค่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวขอคนค่ะ หรือว่าจะเจอทองก็ได้นะคะทุกคน และหนูเป็นคน
อ่ะฮะ
และหนูเป็นคนคุณแรกนะคะทุกคน
เออเออ
โอ้ย
เออโอ้ย
อะไรก็อ้ออะไรนักหนา
อุ้ยขับไปเลย
เข้าไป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 
ไม่ต้องหยุดโตไม่ต้องหยุด
ไม่ต้องหยุดหน่อย
เฮ้ยโตหยุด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  ไปรับเพื่อนก่อน
ไปรักเพื่อน หนูจะเอาพี่ปาต้าหนูขอหมาป่า หนูอยากเอาหมาป่าไป มารู้ไหมว่าหมาป่าขายได้อ่ะ เห็นไหม เอาหมาป่าไปสิจะได้ขาย มาบ้านก่อนดิ
แล้วแต่มึงอ่ะมึงจะโซโล่ก็แล้วแต่มึง
บ้านบ้าน
เฮ้อ
บ้าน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  ในบ้านก่อนในบ้านก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบักตีก็ได้ไม่เป็นไร
อุ้ย9 โมงแล้ว8 โมงแล้วเพื่อน
เนี่ย บักตีบักตี บักตี ยกเว้นซอมบี้กับแวมไพร์
เดี๋ยวกูเอาเหล็กไปด้วยอ่ะอันนึง เหรอไอ้โต้เราว่าเราไปแอบอยู่มันอยู่ในบ้านหลังนั้นกันไหม
เอาไปวางได้ โอเคค่ะพี่ปัตเตอร์ โอเค <laughs> ทำไมพี่วิ่งไวทำไมพี่ปัตเตอร์วิ่งไวจัง ว้ายตกใจนะว่าแบบหรือว่าคาวบอยว้าย
ก็มีเป็นคาวบอย อุ้ยหมาป่าเพื่อน
ว้ายพี่ไม่วิ่งไวจัง
คุ้มกันหลังมึงจะวิ่งเข้าหน้าอย่างเดียวเลยสัตว์
เออจะให้หนูตายไงไว ไวอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยกูอยู่ดีกูทิ้งปืนเองอ้าวอะไรเนี่ยอยู่ดีๆกูทิ้งปืนเฉยเลยกูเออเลย
พีเตอร์กดผิดไงพีเตอร์กดผิด
ไป
หนูครับหนูครับ ไม่ต้องไว้อะไร ไม่ต้องไว้อะไรนะ
ไปฮะไปเลย เออ
เจอเหล็ก
ใช่เดี๋ยวจะแวะ
เจอเหล็กอะ
เดี๋ยว
เจอเหล็ก
อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ปิดคลิปกันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า ผมอัดเกินเยอะเกินไปไม่ได้นะเดี๋ยวจะอัดเป็น
พี่ปอโต้หนูเจอเหล็ก
EP EP ครับ
พี่ปอโต้หนูเจอเหล็ก เอาไหม
อย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ
ทำไม
สามแปะเท่านั้นที่ฉันต้องการ
เออ
น้องไปเดี๋ยวน้องเจอแร่เหรอให้น้องขุดแร่แล้วเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงน้องแร่เหล็กแร่เหล็ก
นี่หนูจ้าหนูจ้าหนูจ้าว้าย
อ้าว
ไป
โอ้ย
นี่ครับผมอาชีพมนุษย์หมาป่าเหมาะกับการแทงตอนกลางคืนนะ
เออ เขาเรียกว่าเขาทำว่าลูกชิ้น
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปอโต้นั้นชอบตุยตูดหมาป่าทุกวัน
อะไรครับเนี่ย
เอาไป
เดี๋ยว ผมถ่ายคลิปอยู่คุณผมถ่ายคลิปอยู่อะเหรอ
<laughs>
ตาย
ซานานะ
ขอให้บอกครับตอนกลางคืนผมลากหัวได้ทุกดอก
ปอโต้จ้องจะได้ตูดคุณตอนกลางคืน
ไปนึงนะ ไปไปไปขับไปขับไปเดี๋ยว
ขับไปโต้ขับไปเลยไม่ต้องหยุดโต้ขับไปเลยไม่ต้องหยุด
เจอบ้านเจอบ้านเจอคาร์บอยเจอทองเจออะไรก็นั้นก็หยุด
เฮ้ยรอเจอถ่านเจอถ่าน
พี่
แต่
หนูไปขุดแรกก่อนหนูไปขุดหนูให้พี่ เราก่อนเราก่อนเราก่อนไว้ก็บอกว่ารอ
ฮัลโหลไอ้โต้มันขุดไม่ได้ฮัลโหล
เอา
น้อง
ต้องใช้ขุดต้องใช้ ขุดแร่เท่านั้นมันต้องใช้ขวานเท่านั้นมันต้องใช้ขวาน
ฮัลโหลมันขุดไม่ได้ ปอโต้สกีบิดี้อกหักหลักซิกมาปาด
ปาน้ำตาจับหนึ่งวันหนึ่งขายยกกล้องนี่เดียนหนึ่งไทย
ปอโต้ไปทำอะไรในสามเหลี่ยม
เติมน้ำมันให้
ปอโต้มันทำอะไรสามเหลี่ยม
พอแล้วพอแล้ว โอ้
เจอบ้านก็แวะด้วยนะครับผม
จ้า
ปอโตมันทำอะไรวะนั่น
ขอให้เจอหมู่บ้านไปเถอะอยากปลูก
เจอบ้านเจอบ้าน
เจอบ้านครับเจอบ้าน
เตรียมเตรียมเตรียมอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค
อยู่
บ้านด็อกเตอร์ สวัสดีครับบ้านด็อกเตอร์มนตรี
มึงตีอะไรล่ะ บ้านหมอ ไว้
ด้านล่างเป็นตุ้มปะ
ฮะ
มีผ้าพันแผลมีผ้าพันแผล
โอ้ยไอโต้โต้โต้เดี๋ยวกูต้องปิดคลิปกันป่ะ
ขอ ขอ
เดี๋ยวทำปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวทำตอนที่2ตอนที่ 3
อ้าว เคยแย่งอ่ะ
อ่ะ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ ผมอาจจะปิดคลิป EP ตอน1ตอนนี้นะครับก็คือ
โอ้ โอ้ยท้อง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 
ตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวไปทำ EP 2 ต่อนะ
ข้างหน้าเจอหมู่บ้าน
ตอนนี้เดี๋ยวขอจบตอนที่1ไว้เพียงเท่านี้ก่อน
แวะ
สวัสดีครับ
ต้องเหวยอ้าวบ๊ายบายทุกคน